วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านสิครานครึกครื้นเรื่องสงกรานต์กันละพอขวัญจืนชื่นฉลองวันคืนจนครื้นเคลงคลานดอกเอ้ยมาเคือแม้ตัวเนื้อมันเต้นเชิญน้องมาเล่นสงกรานต์เอาเชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่ปะไร เอาเชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้า
มาม่าไหม
มาม่าต้มมาม่าสักหม้อไง
เออหม้อหนึ่งก็ดีนะแม่
ใช่หม้อหนึ่ง
มีหมูไหมมีหมูมีหมาป่ะตู้เย็น
เออเมื่อวานแม่ก็จะแม่จ๋าก็มีหมูไปเหลือเลย
ใส่แต่มาม่าไม่ต้องใส่เครื่องปรุงเครื่องปรุงให้ไปใส่กันเอง
มันกินไม่ได้ดิ
โซฟี่ใหญ่แล้วโซฟี่ใหญ่แล้ว
แค่โจ
ห้าสี่สามสอง
เอาได้ได้
อย่าเพิ่งเดี๋ยวโอน
ร้อนหรือเปล่าน้ำอ่ะ
ไม่เอาไม่มาไม่เนี่ยเต็มเลยเนี่ยฉี่แตกหรือเปล่าไม่รู้
พี่บางล้นแล้ว มึงก็ยืนคอยนั่นแหละ
เย็นๆหน่อยเดียว เขาถ่ายจะโอ้ เขาก็รีบกองกันไอ้นี่ก็มาเล่นก่อน
ขี้เกียจเปิดก๊อกแล้วเนี่ยมือบวมหมดแล้วมั้งเนี่ย
โอ้ย
อันนั้นไม่เต็มเหรอ อ้าวเป็นไงเราเล่นน้ำอ่ะ
โอ้ยกินเผยกู
อ่ะ
ขายออกมา
เอาน้ำเยี่ยวเลยดิ
โอ้เราไม่ผักเลย เดี๋ยวขอ ขาตั้งยังไม่ได้เอาขึ้นเลย ตั้ง
มา
เอาให้เอา
ไปเร็ว
โดนไหมไม่
ไปไปจับไปเร็วดิเดี๋ยว
ไม่โดนว่า
ช้อนสามช้อนสี่เลย
เฮ้ยโดนวะไม่โดนเลย
เดี๋ยวไม่โดน
เดี๋ยวไม่โดนเลยนะ
เคสโทรศัพท์มึงไม่พังไงนะ
ไอ้เชฟ
เคสโทรศัพท์มึงพังเปล่าดูดิ แล้วอันเขียวพังป่ะ
มึงจะสะพายไปทำไมล่ะเชฟมาเก็บสิ
รองเท้าเปรี้ยวของพี่จะพังป่ะ
น้ำเต็มป่า
เติมน้ำหน่อย
ป้องกันไว้เผื่อมันไปไม่
อ่ะฮะผม อ่ะเอามาหลอกว่าที่อุดกันน้ำ ไปแล้ว อืม นี่เลยบอกให้ไปเร็วๆ
ไปไม่ได้มันหนักอ่ะ
ได้เลยนะ
เอามา
มันเต็มตรงนี้
ก่อนจะไปขันหนึ่ง
อย่าเพิ่งสาดนะอย่าเพิ่งสาดนะ
ว้าวรถไอ้ทำ
อย่าเพิ่งสาด
ก่อนจะไปขันหนึ่งขันหนึ่ง
อ่ะตอนนี้ อุตส่าห์เรียนไว้ ไอ้เหี้ยเดี๋ยวดิเราขอน้ำ น้ำได้ค่ะ
มันถูสวยเลย
ขอน้ำเขาสักขวดหนึ่งดิ
ไม่ให้จะไม่ได้
เอาน้ำขวดหนึ่งนะครับมามา
ไว้เอา เดี๋ยวเอาเอาน้ำมาเติมน้ำมันให้
เราจะเล่นกระมัง
เต็มยังเชฟเต็มยัง
ยังยัง เต็มแล้วไอ้เจ้าถือหน่อยเดี๋ยวเพิ่งใส่น้ำมันนะ วางฝาก่อน
เทปน้ำมันเข้าไปถึงข้างในเลยอ่ะอันเนี้ย
ว่าไม่บางเลย
มันไม่ใช่กันน้ำนะเชฟ มันกันน้ำออกบ้างกันน้ำเข้า
กันเยี่ยว
กันน้ำออกบ้าง
ไม่ต้องเติมน้ำมันเชฟเรายิงใส่เขา
ไอ้แชมป์ ไอ้แชมป์เอาน้ำมันเก็บเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องไม่ได้ที่ใส่น้ำมันก็ไหน ใส่เสร็จแล้วก็ทิ้งไป เลย เดี๋ยว
น้ำมันอยู่ไหน
เอานี่แต่นะ เต็มแล้ว ขับไปแล้วมึงขับไป ไอ้แชมป์ใจเย็นน้ำมันไม่ค่อยดี
มาแล้ว
เต็มแล้ว
เขาบอกเยอะไม่ได้โว้ตายเอาเลย
เฮ้ยเดี๋ยวเปียกกล้องเปียกกล้องเลย
ไอ้แชมป์ มึงไอ้แชมป์ไปเลยเดี๋ยวกูต้องเอง
เฮ้ยแชมป์เดี๋ยวเปียกกล้อง
ปาน้ำมันไปด้วยห้ามฉีดนะ
ไปก่อนเลยครับ
ไอ้แชมป์เรียกมาไปก่อนเลย
เชฟ เชฟสู้อะไป
ไอ้แชมป์โอ้ยเอาอะไรเจ๊เจ๊อะไรเจ๊อะไร
เจ๊